สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ถามคุณพ่อกับคุณแม่ของค่ายก่อนเลย
ค่ะ
เรื่องนี้ค่ะ เป็นไงคะครบรอบหนึ่งปีแล้วสำหรับ
ก็วันนี้ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ถ้าเป็นเมื่อปีที่แล้ว Pit Babe The Series ก็ on air อี พี หนึ่งนะคะ ก็เป็นเราถือว่าเป็นการครบรอบหนึ่งปีที่ทุกคนได้รู้จักกับ Pit Babe The Series แล้วก็รู้จักกับพวกเราทั้ง สิบสอง คนค่ะ วันนี้ก็เลย เลิกดีก็เลยมาฉลองกันหน่อย ก็เลยจัดเป็นงานเอ่อ first ที่เป็นครั้งแรกของการแบบฉลองครบรอบกัน ในวันนี้ก็ สนุกมากค่ะ คือ
ประชดตัวเองเหมือนเหมือนประชดตัวเอง
คือคำว่าสนุกมากค่ะ คือ ด้วยความตั้งใจที่จะทำโชว์ ใหม่ ๆ เรียกว่าใหม่ทั้งหมดเลยก็แล้วกันนะคะ มีการทำเพลงใหม่ มีการทำโชว์ใหม่ทั้งหมดเลยวันนี้ มีทั้งเพลงที่เป็นเพลงที่จะใช้ในซีรีส์ต่อ ๆ ไป คงจำได้ว่าเมื่อตอน เออช่วงที่แล้วเรามีการเปิด ซีรีส์ของปีหน้านะคะ ก็เป็นเพลงที่จะต้องใช้ด้วย แล้วก็เป็นเพลงที่ทำขึ้นมาเพื่อ เพื่ออะไรก็ไม่รู้
เพื่อโชว์
เพื่อเพื่อโชว์ค่ะ มันก็เลย ค่อนข้างสนุกและหนักหนามาก ๆ ทั้งการทำเพลงอัดเสียงเพลง เอ่อซ้อมร้อง ซ้อมเต้น ซ้อม ใด ๆ มากมาย ซึ่งก็จะเดี๋ยวจะได้ดูกันวันนี้ค่ะ
สำหรับเด็กๆมีอะไรอยากจะบอกแฟนๆไหมคะหนึ่งปีแล้วที่เขาอยู่กับพวกเรามา
ก็ เอาตรงๆพวกเราก็ ดีใจนะ
ร้องไห้อีกละ
ยังแม่
ยังยัง
ยังไม่ได้อะไรเลย
แม่แซวก่อนแล้วแม่แซว
บิวเนี่ยมันจะมานะถ้าแม่บิว
พูดไปก่อนไงพูดไปก่อนดักคอดักคอไปก่อน
ให้คนที่เด็กที่สุดพูดดีกว่า
เออ
พี่สายครับ
ชอบคำนี้จัง ครับก็ ดีใจพวกเราก็ดีใจแล้วก็ เอ่อในทุกๆ ครั้งที่แบบเราได้โจทย์ใหม่ ๆ เราก็ เหนื่อยกันทุกคน
ใช่
แล้วก็มีความแบบความเครียดความกดดัน แต่ว่าพอเวลาเราเรา เห็นแฟนคลับที่แบบติดตามเรามา ตลอดอย่างเงี้ยครับเราก็รู้สึกว่าเราหายเหนื่อย แล้วก็ก็ยังอยากที่จะ ทำสิ่งใหม่ๆ
พูดแล้วนะ
ตอบแทนให้พวก
พูดแล้วนะ
อ่ะฮะคำไหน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 
สิ่งใหม่
ยังอยากทำสิ่งใหม่ๆไง
สิ่งใหม่
เออเดี๋ยวคิดเดี๋ยวคิดอีกนะ
มีใหม่กว่านี้อีกครับ ครับก็นั่นแหละครับก็ก็ขอบคุณแล้วก็ยังอยากให้ให้พวกเขาอยู่กับพวกเราไปนานๆครับผม
นอกจากเพลงใหม่แล้ว มีอะไรที่ใหม่กว่าอีกไหมคะ เพราะว่าคุณบอกว่า
อ๋ออ๋อเด็กใหม่
มีสิ่งใหม่อุ้ย
โอ้ย
โหแรงมาก
แรงมาก
ยังอยากทำสิ่งใหม่ๆอยู่
หรือจะเอาหน้าใหม่
อันหน้าใหม่พอทำไม่ได้
เอางั้นเลยเหรอ อ่ะจากโชว์เนี้ยค่ะ เรามีอะไรแบบพิเศษมาก ๆ กว่าครั้งที่ผ่านๆมาเพื่อแฟนๆบ้าง
โอ้โหนี่บอก
อันนี้ให้ป่า
ป่าเลยป่า
เอาสิอันนี้พ่อตอบ
แม่เลยล่ะ
ต้องบอกว่างานงานนี้มันยิ่งกว่าพิเศษอีกนะสำหรับการ first anniversary ของ Pit Babe นะครับ ต้องบอกว่าน้องๆทั้ง สิบสอง คนแบบตั้งใจมาก อันนี้บอกเลยว่าแบบ ต้องยอมใจพวกเขาเขาเขามีเวลาน้อยมากๆครับ เพราะว่าตอนนี้ทุกๆคนก็ก็มีงานที่จะต้องทำอยู่เป็น routine อยู่แล้ว แต่ว่าก็พยายามหาเวลามาซ้อม แล้วการที่เอาคิวทั้ง สิบสอง คนมาอยู่รวมกันเนี่ยมันมันยากมากจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องๆจะมีเวลาในการแบบซ้อมร้อง ซ้อมเต้นน้อยมากครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กัน
รู้เลย
แต่แต่เรา run through กันไปแล้ว เราก็มั่นใจของเราว่า เออ ลูกเราก็มีดีอยู่
คือขยายความนิดนึงว่าช่วงเนี้ยค่ะ แต่ละคนก็จะมีภารกิจในการแยกย้ายบางคนอยู่ประเทศโน้นบางคนอยู่ประเทศนี้งาน fan meet ต่างๆ รวมทั้งงานกิจกรรมลูกคงลูกค้าอะไรก็เต็มไปหมดเลยอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็รวมตัวยากมากจริง ๆ ค่ะ ขนาดวันวัน run through ยังมีคนต้องวิ่งไปงาน หรือบางคนต้องแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้ก็เหนื่อยหนักมาก นอนกันน้อยมาก ก็จะมีความง่วงนอนกันอยู่ตลอดเวลา แต่ก็เต็มที่
อาจจะมีเต้นเต้นแล้วหลับอย่างเงี้ยหรอไม่มั้ง
แต่เต็มที่ค่ะ ทุกคนเขาก็เต็มที่กันจริง ๆ ให้เขาพูดทีละคนไหมคะพวกพี่พูดเยอะละ
ไปดีกว่า
ไปเลย
หนีกันอย่างนี้เลย
แล้วนี่คือหนีเลย
ชิ่งเลยครับ
ครับอาจจะ
ถามถามถึงแต่ละคู่แต่ละคนดีกว่าว่าหลังที่เรา world tour มาแล้วอ่ะอืมเรามีความมั่นใจสำหรับการโชว์การ perform ของเรามากขึ้นไหม
ผมว่าผมว่ามันเป็นแบบเรียกว่าเหมือนประสบการณ์แล้วกันเป็นเหมือนตัวที่ค่อยๆเพิ่มความมั่นใจให้เราครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่เราได้เรียนรู้ในแบบแต่ละที่มันก็มีข้อผิดพลาดในแต่ละแต่ละที่ที่เราไปโชว์นะครับ ก็เอามาปรับใช้แล้วก็รู้สึกว่าเราจะทำงานกันได้ professional มากขึ้นครับ
ผมว่าผมว่าการที่เราได้ได้ไป on tour มา มันทำให้เหมือนแต่ละคนเนี่ยได้มีความเก่งมากขึ้นมาก ๆ อย่างอย่างลุงเนี่ยเอาผมอันนี้ผมพูดตรงๆนะพี่แบบพี่ก็เต้นเก่งขึ้นแบบจากเดิมมากๆ แล้วก็แบบเออบางคนก็ร้องร้องไม่ค่อยเก่ง บางคนก็เต้นไม่ค่อยเก่งแต่พวกเราแบบมาเหมือนมาฝึกฝนด้วยกัน แล้วก็ทำให้มันแบบออกมาเป็นทีมแบบนี้ครับถือว่าเก่งกันมากๆแล้ว
เมื่อกี้บอกว่าลุงเต้นเก่งขึ้นแฟนๆจะได้เห็น
โอ้วันนี้วันนี้เจอแน่
ยังไง main dance บอกไปหน่อย main dance
เขาเอ่ยปากไปแล้ว
เอาจริงๆนะ ไม่น่าพูดเลย
ไม่คือ
ไม่แต่เอาจากเอาจากสายตาคนนอกที่มองอ่ะเต้นเก่งขึ้นจริงครับ
เอาแล้วสายตาคนในอะ
อ่ะดีๆนะ
เก่งมาก
ก็คุณบิ้วมาสักขนาดนั้นไม่คือ
ไม่แต่เราเราเห็นเห็นวิสัยแบบเติบโตขึ้นตลอดเวลาในการเต้นครับ
ใช่
เราเห็นตั้งแต่เขาเรียกว่า zero ตอนนี้แบบพัฒนาเป็นเลเวลหนึ่งสองสาม
LEVEL UP ไง
LEVEL up จริงเลย
ผมว่าทุกคนวันนี้ level up หมดแหละ
ครับ
ทั้งการร้องการเต้นแล้วก็การทำโชว์ก็เต็มที่ครับจัดเต็ม
ให้ขิงกันเองหน่อยดีกว่าว่าโชว์ของเรา มีอะไรแบบเด็ดสุด
โอ้โห มันน่าจะมีคนขิงอยู่ฝั่งซ้ายอ่ะ
เออ
อันนั้นนี่
อ่านี่โยนให้ละ
ถ้ายืนหล่อๆไม่ได้คุณต้องขิงเพื่อนเราแหละ
ครับก็แค่แค่ยืนหล่อนี่ก็ขิงแล้วครับ
โอ้โห
เข้าแก๊ปเลย
เสียงไม่เข้าไมค์เนี่ย
ก้าว
ครับ
ขยับ
อะไรนะ
ยังไงมันยังไง
ผมไปขิงตรงนี้
มานี่มาขิงตรงนี้ไหมล่ะ
เข้ามาสิ
มาได้มาได้มาได้
ยังไง
มาดูโชว์หน้าคนขิงชัดๆหน่อย
ขออนุญาตขิงหน่อยหลบทางพระเอกหน่อยครับผม
ระวังสะดุดนะฮะ
แค่นี้ก็
หยิกหลังอยู่นะ
เออคุณไม่ชวนเพื่อนชวนน้องเพนน้องเพน
เดินมาคนเดียวเหรอ
เอ้ยผม
คุณก็เป็น
top ten top ten มามามาสิ
ถึงว่า
ไปรับหน่อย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 
ครับ
คือ
ได้ขิงหน่อย
คือไม่ใช่หรอกคือเมื่อกี้ที่พลทำเป็นพูดกับพี่สายลับตาเป็นประกายเลยว่าพี่สายลับเนี่ยแต่วันแรกจนวันเนี้ยเฮ้ยเก่งขึ้นเยอะผมเห็นนะสายตาเป็นประกายเลย top ten พูดไปว่าไมเคิลเป็นยังไง
พี่เคิลก็พัฒนาขึ้นครับ
เอ
อจะมากหรือว่าน้อยก็ต้องรอดูในโชว์เราต้องรอดูไงแต่เป็นในทิศทางที่ดี
เขาให้คนดูตัดสินอ่ะ
เขาให้คนดูตัดสิน
ก็หุยก็คืออย่างนี้ level up เนี่ยมันเป็นคำกว้างๆเนาะบางอย่างพี่อย่างอย่างพี่สายเนี่ยจากศูนย์ไปเก้าเก้าไปแปดสิบว่าไป ถ้าผมศูนย์ไปหนึ่งก็ถือว่า up นะถือว่ายังอยู่ใน concept อยู่ใน concept อยู่
คือคุณ play safe มากที่คุณพูดตอนเนี้ย
แน่นอนแน่นอนผม
กะเอารอด
แบบคุณเนี่ยอยู่ยากแล้ว
ยากผมเข้าใจ
ไม่เป็นไรครับผมรอบนี้ผมยืนใกล้พี่สายลับครับ ยังไงก็เต้นไปด้วยกัน ไม่ไม่หลุดไม่หลุดเฟรมครับผม
Together นะ
ครับผมไม่ผมพอดีคิวคิวผมคิวทอง
อ๋อ
ให้คนอื่นพูดมั่งไหมฮะ
โอเคโอเค
ให้ฝั่งหนูบ้าง
ให้ top สิบ ของผมได้พูดบ้างไหมครับ
ครับ
โอ้อันนี้ล็อกมงล็อกมงสุด
ของทอมก็ไม่มีอะไรจะขิงหรอก ก็รอดูในโชว์ดีกว่าครับ เพราะว่าพวกเราก็พวกเราเออ spoil อื้อคือว่าโชว์ของท็อปเนี่ย แล้วก็แบบทุกๆคนอ่ะก็คือตั้งใจที่แบบตั้งใจมาโชว์ในวันนี้เลย ก็ต้องรอดูครับว่าแบบพวกเราจะ level up ขนาดไหน
สี่หนุ่มสี่หนุ่ม
สี่หนุ่มฝั่งนี้โอเค
บ้างฝั่งบ้าง
โอ้โหมันลีอยากพูดเยอะมากเลย
โอ้โห
ลีมาเนี่ยมา
สุดยอดน้องลี
น้องลีน้องลีแก๊งนี้ดีกว่าแก๊งนี้ดีกว่ายังไง
ลีชอบ spoil
ลีชอบ spoil
ยังไงฮะลี
ลี
ยังไงครับลี
เฮ้ยนี่มันแก๊ง bad guy นี่หว่า
เฮ้ย bad guy เก่าเดี๋ยวนี้
นี้จะมีอะไร
level up แล้วแต่ละคนอาจจะแยกไปเติบโตก็ได้แก๊ง bad guy
ก็อย่างที่เพลงที่ปล่อยไปนะครับเออบางเพลงอะไรอย่างเงี้ยก็มีแบบว่าปล่อยไม่เต็มบ้างอะไรอย่างเงี้ยซึ่งสนุกทุกเพลงบอกเลยว่าโชว์เนี่ยยิ่งกว่าครับ
อ่า
แล้วก็บางเพลงเรียกว่าทำมา for this show โดยเฉพาะเลย
อ่าคืออยากให้ทุกคนติดตามไว้ให้ดี เพราะว่าเราตั้งใจทำทุกโชว์อย่างเต็มที่แน่นอน เพราะว่าเราอยากให้ทุกคนได้ level up การเชียร์ไปกับพวกเราด้วยเพราะว่าเพราะว่าอยากแบบให้ทุกคนแบบท้ายแบบ
ครับ
ไปด้วยกัน
ใช่
น้องดีมีอะไรอยากพูดไหมครับ
ไม่ไม่
เฮ้ยโชว์คุณ
ถ้าจะพูดผมแค่จะบอกว่าเอ่อเพลงที่โชว์ในวันนี้เนี่ยบางเพลงอาจจะยังไม่ปล่อย
อ่า
เพราะว่ามีมี step ขั้นขั้นตอนต่อไปที่จะต้องทำเก็บเก็บไว้ก่อนมันมันสำคัญนะฮะ
มันสำคัญ
สำคัญเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเซอร์ไพรส์ทีเดียว
แต่ผมได้ข่าวว่าวันนี้คุณก็มีเซอร์ไพรส์ให้ทุกๆคน
ก็ผมอุตส่าห์เก็บเงียบไว้นะฮะ
เดี๋ยวรอดู
รอดูเอาดีกว่า
เอาเป็นว่ารอดูดีกว่า
ผมผมไม่ชอบขิง
เออพูดนี้กระทบนะพูดอย่างนี้กระทบฝั่งซ้ายนะ
คือถ้าถ้าเกิดคุณคือถ้าคุณต้องต้องหล่อนะถึงจะขิงได้อะ
เอา
ขออนุญาตนะครับ พี่ว่าพวกผมหล่อไหมฮะ
เออขออนุญาตครับ
ถามแบบนี้
นี่เราสัมภาษณ์สื่อใช่ไหมสัมภาษณ์สื่อใช่ไหม
พี่ๆเขาจะตอบไม่หล่อก็เกรงใจเลย
ปลายเปิดมาก
แต่ว่าทุกๆโชว์เนี่ย
อืม
level up กันหมดทุกโชว์เลยนะครับ
ครับ ครับผม
ครับผม
มาพี่นัทพี่ปิงมา
ยังไงพี่นัทพี่ปิง
หลบหลบที่ให้เฮียผมหน่อยครับ
โอเคโอเคโอเค
พอดีพอดีพี่เฮียผมตัวใหญ่ครับช่วงนี้
เดี๋ยวเขากวาดหมดนะ
ผมอยู่โน่นน่ะ
เอ๊ะ
พอดีผมเป็น
ยกให้อะไรเปล่าเนี่ย
ครับพอดีว่าเดี๋ยวพี่นัทครับ ส่งมอบลูกให้ผม
ก็ของผมก็ถ้าจะให้ spoil นะครับ ก็เพลงบางเพลงที่โชว์ในวันนี้อาจจะมาเป็นเพลงประกอบซีรีส์
อันนี้อันนี้มันไม่ spoil มันพูดเลยนะ
บอกกล่าว
เห็นเห็นแฟนๆมาวันนี้เยอะมากเป็นไงบ้างคะ
โอ้ยรู้สึกหายเหนื่อยครับ เมื่อกี้ออกไป sound check ก็เห็นมากันเยอะก็ก็แบบรู้สึกว่าหายเหนื่อยจริงๆฮะอืม
ครับก็ไม่รู้จะ spoil อะไรแต่ว่าบอกได้แค่ว่า คือทุกคนก็ทำเต็มที่ครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนแบบมาสนุกไปด้วยกันจริงๆ
เชิญคุณพ่อคุณแม่หน่อย
ค่ะ
อีกสักหนึ่งคำถาม
เอาแล้ว อันนี้ดูซีเรียส
อันนี้ซีเรียสนะ
ว้าย
พี่สายอ่ะพี่เลยเหรอ
ใครใครจะหายไป
ใครเนี่ยไปคะ
ไม่ใช่ผมยังไงครับ
ยังไงคะ
ครับ
ถามพี่เอสพี่ชอนหน่อยค่ะว่าจากเนี้ยค่ะจะเห็นการเจริญเติบโตอะไรบ้างของสิบสอง
แปลกๆอะคำถามแปลก
นี่ก็โตมากแล้วนะ ก็ก็อย่างที่เอ่อเราเคยแถลง line up ไปนะครับ น้องๆทั้ง สิบสอง คนก็จะมีผลงานนะครับในปีหน้าอย่างทุกคนแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Pit Babe สอง รวมตัวกันทั้ง สิบสอง คนนะครับ ท่านขุนที่สวยที่สุดนะครับ ก็มี สี่ คนนะ เมื่อกี้แอบ spoil ไปแล้วหน่อยหนึ่ง วันนี้ก็จะได้แบบแง้มขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งสำหรับโปรเจกต์นี้นะครับ แล้วก็สิงสาลาตาย
ครับ
ใครที่รอ poohpavel ถามหากันก็ได้กลับมา
ๆมีอยู่แล้ว
พ่อพ่อไม่ลืมหรอก ลูกหล่อขนาดนี้ ครับก็ก็มีแน่นอนครับ แล้วก็คาดว่าปีหน้าพอหลังจากที่อีกอันหนึ่งที่ที่ที่ก็น่าจะพอรู้กันไปบ้างแล้วครับ ก็คือ Boy Journey นะครับซีซั่นสองก็จะกลับมา ครั้งก่อนก็เป็นแค่การ introduce น้องๆ ให้รู้จักพวกเขาทั้ง สิบสอง คน แต่คราวนี้เขาสนิทสนมกันแล้ว เราจะออกไปฟินกันนอกบ้าน ก็เตรียมรับความฟินกัน ความจิ้นกันละกันครับ ต้นปี
แล้วความพิเศษของเอาใหม่ขอโทษเราจะได้เห็นความพิเศษอะไรในซีซั่นสองของทั้ง Pit Babe แล้วก็ Boy Journey
แม่ ถามให้ spoil อ่ะพี่เลย
วันนี้วันดีวันพิเศษขอนิดนึง
ฉลอง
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 อ่าอย่างอย่าง Boy Journey ก็จะมีคอนเซปต์ที่ชัดเจนเนาะว่าเราจะไป outing กันนะคะ จะฟินนอกบ้านกันงั้นคราวนี้ก็จะชัดเจนว่าทั้ง สิบสอง คนก็จะไปใช้ชีวิตนอกบ้าน ในการสนุกสนานต่างๆกันนะคะ ในที่ทางต่างๆ พาไปโน่นนี่นั่นทำอะไรที่มันเพี้ยนเพี้ยนกันไป
ถ้าถ้าย้อนกลับไปในซีซั่นหนึ่งจะเห็นว่าเด็กๆทั้ง สิบสอง คนเวลาทำกิจกรรมหรือเล่นเกมกันเนี่ย จะสุดมาก
ไม่รู้มันจะเอาชนะอะไรกันนักหนา
หรือ
ทำเรากับว่ารางวัล
แฟนมีตกันเราเล่นเกมกันมันมากจริง เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้จะกลับมาอยู่ใน Boy Journey ครับ
ค่ะ ส่วน Pit Babe สองก็ต้องบอกว่า จริงๆก็อย่างที่เราใช้คอนเซปต์ว่า level up แหละค่ะ ทุกอย่างมัน level up หมดเนาะ Pit Babe สองก็เหมือนกัน เราก็ยังคงเป็นเรื่องราวของหนุ่มๆนักแข่งรถนะคะที่ที่เขาก็ยังมีเอ่อสิ่งที่ต้องทำลายล้างกัน
อุ้ยนี่ spoil แล้วเนี่ย
ก็ยังมีคนที่ยังตามมาทำลายล้างกันอยู่ คนที่ตายแล้วก็อย่าเชื่อว่าตายจริง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือคนที่ตายแล้วอาจจะมีสิ่งมหัศจรรย์อะไรบางอย่างเกิดขึ้นก็ได้ โอ้พยายามคิด พยายามจะ
พยายามคิด
พยายามคิดก๊อปปี้ที่ไม่
หลีกเลี่ยงหลีกเลี่ยง
ค่ะแต่ว่าแต่ว่าที่แน่ๆคือสนุกแน่ๆ เพราะว่าตอนนี้บทเบิดอะไรก็ก็ว่ากันไปตอนนี้แบบพี่เป็นคนดูแลเรื่องบทต้องบอกว่าสนุกมาก ทั้งหมดเลยอะค่ะ ทั้งสามเรื่องเลยทั้งทั้ง Pit Babe สองแล้วก็ทั้งท่านขุนที่สวยที่สุดซึ่งสนุกมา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 กสนุกมากจริงๆ ไม่รู้จะบอกว่าอะไร แล้วก็สิงสาราตายด้วยก็คือเป็นเป็นเป็นสามเรื่องที่เป็นสามอารมณ์เลยนะคะ ก็ต้องบอกว่าจริง ๆ แล้วตั้งแต่ day one ที่เด็กๆทั้ง สิบสอง คนเขาได้มารวมตัวกัน แล้วก็มาอยู่ด้วยกันในในบ้านเชน มันก็เหมือนเป็นเป็นเรื่องของการ journey ของเด็กผู้ชาย สิบสอง คนนะคะ ซึ่งเขาก็จะมีโอกาสได้ทำอะไรหลาย ๆ อย่างไปด้วยกัน ได้เริ่มต้นกันแล้วก็ เอาจริงๆ ตอนแรกเราก็เริ่มแค่ว่าเขาเป็นนักแสดงเนาะ ก็มาเป็นนักแสดงกันมาเล่นซีรีส์มาเล่นละครกัน แต่ไปไปมามาไงไม่รู้เหมือนกัน ตอนนี้ เป็นอะไรไม่รู้หลายอย่างมาก <laughs> ทั้งร้องเพลงทั้งเต้นทั้งอะไรทุกอย่างเลย ซึ่ง เอ่อสิ่งต่างๆ เหล่านี้เกิดขึ้นได้ก็เพราะว่าพวกเขามีความสามารถ พวกพี่ก็จะเป็นคนให้โอกาส แล้วเราก็คงจะ journey ของเราก็ยังไม่จบ เราก็คงเดินทางไปเรื่อยๆ ปีนี้แค่นี้เดี๋ยวปีหน้า เอ่อทั้งปีก็จะมีงานกันทั้งปีเลย ก็ยังไม่รู้ว่า จะไปทางไหนกันต่อไป แต่พี่ก็ยังเชื่อว่าถ้าเกิดเขายังมีความตั้งใจแบบนี้ยังขยันอดทน ขนาดนี้เราคงไปต่อกันได้ค่ะ สุดท้ายนี้เราจะจบด้วยเพลงของพลพลค่ะ เหนื่อยหน่อยนะ อยู่กับฉัน สิ่งที่ฝันมันคงไม่ง่ายได้ค่ะ อยู่ตรงนี้ต้องเหนื่อยแน่นอนค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ